มื้อแรกนี่ได้น้อย
บ่ได้มา
มา มาพี่น้อง มา มาซอยจุ
จุนะ
ซอยจุพะลายเด้อครับนี่ สะใบายนางนี่ครับ งามๆ นี่ นี่ครับ คำใหญ่ๆ เลย ซอยจุนี่ เอาเต็มที่เลยเนาะ
โอ้ย นั่นก็สิมาอีกว่า ชวนข่อยไปวันที่
นี่ครับ
2
แจ่วขมๆ นี่กำลังต้วยต้วยเลยครับ
เบิ่งนะครับ เบิ่งเด้อ
กินนำกันพี่น้อง
มา เข้าค่าย แซ่บ นี่สิชวนลงไปอยู่ ไปอยู่เป็นตัว
โอ้
ถ่ายเอาเฮาเนี่ย
นี่ครับ นี่ นี่ นี่
บักเผ็ดแก้มเข้าไปเลยนี่ เร็วเลย
จัก 2 เม็ด เอา เอา กะ
เร็วๆ
ใส่กล้องให้แม่
เอาเผ็ดเข้าไปอีก เออ
มันบ่เผ็ด มันบ่เผ็ด ก็ว่าไปติ
ซอยจุสะใบายนางนะครับเนาะ นี่ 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 สะใบายนาง
แจ่ว แจ่วสุดยอดครับ แจ่ว ก็ไผได้เห็นเนาะ เจนาบ่
ปีเตอร์หรีดครับ เฮ็ด
บ่
ครับ
โอ้ สุดยอด สุดยอดครับ
แจ่วขมๆ ก่อน
แจ่วขม
ซอยจุ
อำลำ
สะใบายนางครับ สะใบายนาง
กับบักเผ็ดเนี่ย
สุดยอดเลย
ผมไปสูบยาหลายปีแล้ว
มื้อนี้มาเด้อพี่น้องเด้อ เด้อ มา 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 มา
ลงมาได้
คือเขา
ซอยจุนำกันครับ
ใส่เลย
ฮะ
คือเขา
เข้านะ
ไอ้เราลงไปได้อยู่เลยครับ
ว่า
พอตกไกลเลย
ว่ากัน สวัสดีครับ ไปแหม
โอ้ บ่ได้ใส่เด้อ
ซอยจุ
นี่เราลงยิง เฮาใส่ลง
กินซอยจุนำกันเลยนี่
นี่ครับ ซอยจุคำเข้าใหญ่ๆ
มาเด้อพี่น้องเด้อ เว้ย เจ้าตู้อย่า
เข้า มาพี่น้องครับ
ไปหาได้เที่ยวซอกตามโต
มาครับ
ไปไปลงไปนั่งอยู่ โอ้ย เอารถ
จุครับ จุครับ สะใบายนาง
ของแท้ว่ะ
สะใบายนาง
เอานี่ ไปครับนี่
โอ้ย ตอนทีแรกต้องเอานี่ก่อนครับ สุดยอดเลย
เฮ้ย
ตัวรอง ตัวขา
โอ้ แก้คาวบ่
แก้คาว
นี่ว่าจะลงเอาปลาอยู่
ปลาอยู่เฉย
ปลาอยู่ซ่าแล้ว
สุดยอดครับ สุดยอด
ยืมแฮงแล้วบ่ทง บ่ทงก็บ่โค เจ้ามีแฮงครับเฮือน ว่ามีแฮงอยู่ว่า
คำเขาดิ คำเขา
มีนะ ก็บ่ได้มีแฮนะ
มีแฮงบ่ทง
ช่วงนี้มันบ่ได้ไป
แสง แสงลงมาทางนี้
สุดยอดละ เรียกคมๆ อ่ะ
แม่น้อยยัง
ซอยจุ
ว่ามือว่ามีเนาะ
อันนี้เฮ้ย นี่ นี่ลูกโดดเนี่ย
เออ
เออ เมื่อคืนนี่ก็บ่เห็นเลย
มาพี่น้องมา
จักขนาดจะคืน
ไทยกะลึงครับ ไทยกะลึงโคกลาย
โอ้ น่าอยู่ พัดไปส่ง
ยกถ้วยนะ ถ้วยแจ่ว ยกขึ้น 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 เออ นั่นแหละ
เด้อครับเด้อ โอ้ย นวด นวด คำเข้าครับ คำเข้า
เผ็ดเลย เผ็ดเข้าไปนะ
ผักครับ ผัก ผัก
แค้น แค้นครับ อันนี้ติ บ่รีบ แค้น แค้นครับ ยัน ยันบ่บัดนี้
ยัน
บ่รีบ
ฮะ
ทั้งเสิร์ฟทั้งเต้นบ่ขึ้น
อ๋อ แม่นครับ
ใช่เหรอ วันนี้ แกวันนี้ มันเอาไปเชื่อม
โอ้ย ไปเชื่อมไว้บ่ เมื่อกี้ว่า โอ้ย อยู่ในหุ่นน่ะ ในหุ่นน่ะ โอ้ เอาไปเชื่อมไว้ข้างหลัง
เอาซอยนี่นะ ซอยอัน
มันเกลือหมดเลยนะ 14 บ่
เฮ็ดแผ่นใหญ่ๆ นะ
ไปจอดมื้อนี้แหละ ตั้งไปจอดไว้
ใหญ่ป๊อปไปนำนะ
เราไปเชื่อมนี่ เฮ้ย เฮ้ย
ไปได้น้ำจิ้มในการบ่ครับ น้ำจิ้ม
ให้
นี่ครับ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ที่บอกบ่ดีว่าซื้อสดว่า
เฮ้ย รถค่อยอะบ่ได้นั่นหรอก
มีตะกอนทั้งอันนั้น
ซื้อสดเลยแหละ
เออ
นั่นนะ เอาหน้าจำไว้ ไปจอดใกล้นะแถวนั้นเฮียอีก
บ่เฮีย ทางเฮีย บ่เฮียหรอก เพราะว่าค่อยทอดได้
มา มาพี่น้องมา มา
ไปหรอก ไปหาหมด
กินซอยจุ๊นำกันนะครับนะ ซอยจุ๊สะใบายนางได้มื้อนี้บ่แม่น
หลังสงกรานต์
โอ้โห
จักหน่อย
หลังเฮือนเรา
เรียกตัวไปเชียงใหม่อีกแล้ว เชียงใหม่ก็
นี่ครับ
เราอยากอันนั้น เรา
บ่แม่นซอย บ่แม่นซอยจุ๊อันเนื้อมื้อนี้ นี่ครับ งามๆ เลยนี่ เอานี่ ห่อ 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 นี่ครับ ซอยจุ๊สะใบายนางครับ นี่ครับ พันตับ
เนาะ เดี๋ยวหารถโลด สองเทื่อสามเทื่อ
พันตับ พันเนื้อ
วัดอยู่ในสวนป่ามัน
อันนี้หมากพริกเด้อ แจ่วมันบ่เผ็ด
เอาเจ้า นี่ครับ มาส่งตัว
อันนี้ก็เก็บมาจากสวนเฮานี่แหละ กินกันแบบบ้านๆ ไปเลย นี่ครับ นี่ๆ ว่า เอา คำใหญ่ๆ เพิ่นเบิ่งเด้อ พี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ โอ้ สุดยอดเลย
ลูกโดดเข้าไปอีก โอ้ย
มีเป็นกิโล กินเป็นกิโล
เผ็ด เผ็ด เผ็ด
จ่งไว้แล้วบักเผ็ดเขาฮะ อันเอ้ย
เอา
เขาแฮงบ่มีตำอยู่ฮะ
นี่ครับ ม้วนเข้าไปเลย คำใหญ่ๆ นี่ครับ นี่ๆๆ นี่งามๆ นี่แหละ มา บาดเลย เอา ค่อยซ่าๆ ปึ๊บ นี่ครับ นี่ๆๆ ปึ๊บ
ครับ ครับ
นี่ครับ โอ้ย หมุนอุ้ยปุ้ยตบเข้าไปอีก
บ่ยังหลายเนี่ย
เอาให้นะจะปิ๊กนะ เอาตัวนี้เข้าไปนำนี่
นี่ครับ
ปิ๊กเข้าไปนำ
มาเอาเลยแม่นี่ ไม่เอา เรา
สุดยอด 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 มื้อนี้จุ๊ผ้าขาวนะครับ มื้อนี้นะ จุ๊ผ้าขาว
จุ๊ผ้าขี้ริ้ว
ครับ
กินเหล้าซองโบกเลย
นี่ๆๆ
กลับคืนสภาพเก่าแล้ว
สวยงามครับ นี่
ไปบ่ต้อง
สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย คือแสงมัน
ไปบุญรอดรถ
นี่ครับ คำเข้าใหญ่ๆ อีกแล้ว เป้ย หมดติ๊บเด้มื้อนี้ นี่ครับ เบิ่ง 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 เพิ่นกิน กว่าฮอดไอ้บ่าวอันหยังเกาะ
บ่าวเฒ่า
โอ้ คำเข้าฮะ
ยังชื่อนั่น
นี่ครับ นี่ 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 เบิ่ง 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 เอาจวดเลยเฮา
บ้านดอกแคนมันเปิดบ่ บ้านหยัง
สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และก็กดติดตามให้ผมนำเนี่ยนะครับเด้อ ทางช่องปีเตอร์หรีด channal ครับ สุดท้ายนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
หลายรอบอยู่เด้อฮะ